อให้ถวายสัตย์ปฏิญาณ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ต่อหน้าพระภิกษุสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตำบลหนองกระสัง ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้า จะจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และจะเทิดทูน และรักษาไว้ ซึ่งการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อสอง ข้าพเจ้า จะประพฤติตน เป็นคนดี ละเว้นความชั่ว และเกรงกลัวบาป จะรักษาศีลห้า หรือปฏิบัติตาม หลักธรรมคำสอนของศาสนา ข้อสาม ข้าพเจ้า จะบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์ ทั้งต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อชุมชน และสังคม ด้วยสติปัญญา กำลังความสามารถ และให้ความร่วมมือ ต่อส่วนรวมอย่างเต็มที่ ข้อ 4 ข้าพเจ้า จะลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เก็บออมเงิน และดำเนินชีวิต ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริม การรวมกลุ่มอาชีพ และกลุ่มทางการเงิน ของหมู่บ้าน ให้เกิดรายได้สมดุล ของครอบครัว ข้อ 5 ข้าพเจ้า จะปกปักรักษา ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ทรัพย์สินของส่วนรวม และรักษาความสะอาดของหมู่บ้าน ชุมชน อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีสิ่งแวดล้อมสมบูรณ์ และมีสุขภาพแข็งแรง ข้อ 6 ข้าพเจ้า จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความรัก ความสามัคคีต่อกัน และให้อภัยกัน จะดูแลซึ่งกันและกัน ทุกครอบครัว เหมือนครอบครัวเดียวกัน เพื่อให้สังคมอบอุ่น ข้อ 7 ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับของสังคม และร่วมเฝ้าระวัง ไม่ให้มีคนชั่ว และคนไม่ดี อยู่ในหมู่บ้าน และจะทำให้หมู่บ้านหลุดพ้นจากอาชญากรรม ข้อ 8 ข้าพเจ้า จะร่วมส่งเสริม การรวมกลุ่ม เป็นกองทุนพึ่งพาตนเอง เพื่อประโยชน์ และเพื่อแก้ไขปัญหาของหมู่บ้าน เพื่ออนาคตลูกหลาน ชาวตำบลกระสัง อย่างมั่นคง ข้อ 9 ข้าพเจ้า จะเชื่อฟัง และปฏิบัติตาม มติของคณะกรรมการหมู่บ้าน และที่ประชุม ประชาคมหมู่บ้าน และจะให้ความร่วมมือ ต่อส่วนรวม อย่างเต็มกำลังความสามารถทุกครั้ง ข้อ 10 ข้าพเจ้า จะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ปฏิบัติตามเสียงข้างมาก และเคารพเสียงข้างน้อย ข้อ 11 ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตามธรรมนูญหมู่บ้านสันติสุข 9 ดี อย่างเคร่งครัด เพื่อให้เกิดความสันติสุข บนความพอเพียง ครอบครัวเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน เพื่ออนาคตลูกหลาน ชาวตำบลกระสัง ข้อ 12 หากข้าพเจ้า กระทำผิดคำสั่งนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลงโทษ ขอให้ตกนรก พบแต่ความเสื่อมสลาย หากข้าพเจ้า กระทำตาม คำสัตย์นี้ และปฏิบัติดี ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว มีแต่ความสุข ความเจริญ รุ่งเรือง ให้ร่ำรวย มั่งมีเงินทอง สุขกาย สบายใจ ตายไปขอให้ได้ขึ้นสวรรค์ สาธุ สาธุ สาธุ